อิ๋วคือชื่อเล่นของเธอ เธอเป็นสาวสวยและก็เซ็กซี่มากๆ ถึงว่าตอนนี้เธอจะมีอายุเกือบ30ก็ตาม แต่ว่าเธอแต่งงานกับผู้ชายที่เธอรักตั้งแต่เรียนจบแล้ว วูดคือสามีของเธอ แต่เขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่า พี่วุฒิของอิ๋วนั้นอายุ 42 ปี มากกว่าอิ๋ว10 กว่าปีเลย ซึ่งทำให้ทั้งคู่มีความคิดที่แตกต่างกันมากๆ วุฒิเป็นผู้รับเหมา ส่วนอิ๋วนั้นทำงานเป็นพนักงานบัญชีอยู่ที่บริษัทที่อยู่ไกลกันมากๆ แต่เธอก็กลับบ้านตรงเวลาเพื่อทำกับข้าวให้สามี ถึงแม้ว่าสามีของเธอจะไม่ค่อยกลับบ้านตรงเวลาก็ตาม เพราะต้องสั่งงานลูกน้อง และก็เคลียร์งาน ตรวจสอบงานทุกอย่างกว่าจะกลับบ้านได้ วันนี้เธอแต่งตัวด้วยเสื้อยืดรัดรูปกับกางเกงขาสั้นเข้ารูป อ้าวพี่วูด พี่กลับมาแล้วเหรอ ทำไมอิ๋วไม่ได้ยินเสียงรถพี่เลยล่ะ พอดีรถพี่เสียนะ ก็เลยเรียกแท็กซี่มาส่ง พรุ่งนี้พี่ต้องออกแต่เช้าหน่อยนะ จะต้องไปรอเอารถ แล้วทำไมถึงเสียล่ะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยว่าหม้อน้ำจะแห้งนะ พรุ่งนี้พี่ต้องรีบออกต่างจังหวัดด้วยสิ พี่วูด ช่วงนี้พี่ทำงานหนักเกินไปแล้วนะ ก็เพื่ออนาคตของเราไง เราสองคนแต่งงานกันมาก็นานแล้วนะ พี่อยากสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็อยู่กับเมียสวยๆคนนี้ให้นานๆหน่อย พี่วูด อิ๋วขอโทษนะที่มีลูกให้พี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ความผิดอิ๋วสักหน่อย บางทีมันอาจจะเป็นเพราะพี่ก็ได้นะ พี่ปลงเรื่องนี้แล้ว เรามีความสุขกันแค่สองคน แค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว เสียงของวุฒิบอกกับอิ๋วทำให้เธอรู้สึกเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆ ที่มีสามีคนนี้ แต่เมื่อนานไปเธอกลับรู้สึกว่ามันเริ่มจืดจาง วุฒิเริ่มบ้างาน เริ่มถอยห่างกับความรักและหน้าที่ที่ต้องทำกับภรรยาในทุกๆคืน ทำให้อิวรู้สึกว่าเธอต้องการอะไรบางอย่าง เธอแต่งตัวเพื่อมาที่บริษัท ชุดสูทกระโปรงสั้นสีชมพูอ่อนๆของเธอนั้น เธอไม่เคยรู้เลยว่ามันไปเตะตาผู้ชายคนหนึ่งเข้า คุณพงษ์เป็นหัวหน้างานที่นี่ และก็เหมือนว่าเขาจะถูกชะตากับอิ๋วคนนี้มากๆ ถึงแม้ว่าคุณพงษ์จะรู้ว่าอิ๋วแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ลดละให้กับการสนใจในตัวเธอเลยแม้แต่นิดเดียว ตกเย็น ถึงเวลาที่อิ๋วกำลังจะเก็บข้าวของเพื่อที่จะกลับบ้าน เพราะวันนี้งานของเธอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าวคุณพงษ์ คุณพงษ์จะกลับแล้วเหรอคะ ใช่ครับ ผมว่าจะกลับแล้ว แล้วคุณอิ๋วล่ะ อิ๋วกำลังจะกลับอยู่พอดีค่ะ วันนี้ผมว่าจะผ่านทางบ้านคุณอิ๋วพอดี พอดีจะไปบ้านแม่นะครับ ถ้าไม่รบกวน คุณอิ๋วติดรถผมไปก็ได้นะ ถ้าไม่รังเกียจนะครับ คือไม่ต้องเกรงใจหรอกนะครับ ทางผ่านทางเดียวกันไปด้วยกันได้ หรือว่าคุณอิ๋วรังเกียจผม เปล่านะคะ อิ๋วไม่ได้รังเกียจคุณพงษ์เลย ถ้าอย่างนั้นผมถือกระเป๋าให้นะครับ คุณพงษ์ถือวิสาสะถือกระเป๋าให้อิ๋ว สาวสวยยิ้มแป้นออกมา เธอรู้สึกว่าคุณพงษ์เป็นสุภาพบุรุษมากๆ เธอเดินตามชายหนุ่มร่างสูงในวัย50ต้นๆไป ถึงแม้อายุคุณพงษ์จะมากกว่าเธอมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีอายุและหน้าตาที่ใกล้เคียงกันเลย คุณพงษ์ยังดูหนุ่มดูแน่น และก็เข้าฟิตเนสอยู่สม่ำเสมอ และเขาเองก็ไม่มีภรรยาเลย บางทีอิ๋วก็เคยแอบสงสัยว่าทำไมคุณพงษ์ถึงยังไม่แต่งงาน หรือว่าแต่งแล้วแล้วก็หย่า เธอก็ได้แค่สงสัยค่ะ แต่ไม่เคยที่จะถามใครออกมา เพราะในที่ทำงานก็เอาแต่ปิดปากเงียบกันทุกคน คุณอิ๋วครับ ทานข้าวเย็นหรือยังครับ ผมว่าจะแวะร้านนี้หน่อย คุณอิ๋วอยากได้อะไรบ้างไหม ไม่ค่ะ คุณพงษ์ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวอิ๋วรอในรถ งั้นคุณอิ๋วรอสักครู่นะครับ ไม่นานหรอก ค่ะ อิ๋วรอคุณพงษ์ไปได้เกือบครึ่งชั่วโมง เธอรู้สึกว่ามันนานมากๆ ร้านอาหารร้านใหญ่โต ทำให้เธอตัดสินใจเดินลงไป และก็เห็นคุณพงษ์นั่งอยู่ที่โต๊ะเพื่อรออาหารที่สั่ง เธอรู้สึกว่าที่นี่มันบรรยากาศดีมากๆเลย ผู้หญิงที่อยู่ในวัยทำงานและก็เป็นงานเงินเดือน เธอไม่เคยที่จะก้าวย่างเข้ามาในร้านแบบนี้เลยสักนิด ทำให้ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเธออยากลิ้มลองรสชาติกับการมีเงินมากๆแบบนี้บ้างจัง อ้าวคุณอิ๋ว ทางนี้ครับ อิ๋วเดินไปนั่งตรงข้ามกับคุณพงษ์ รอนานเหรอครับถึงได้เดินลงมา ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าคนแน่นมาก หรือว่าเราจะสั่งอะไรทานก่อนดีล่ะ อิ๋วอ้ำอึ้ง หรือว่าคุณรอทานข้าวกับใครอยู่ เปล่าค่ะ พอดีวันนี้อิ๋วอยู่บ้านคนเดียว อ้าว แล้วสามีคุณไปไหนล่ะ สามีอิ๋วไปต่างจังหวัดนะคะ อ้าว งั้นคุณก็ทานข้าวที่นี่เลยสิ งั้นคุณไม่ต้องปฏิเสธเลยนะ เดี๋ยวผมจัดแจงให้ทุกอย่างเอง คุณจะทานอะไรบ้าง อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณพงษ์แล้วกัน หล่อนบอกกับคุณพงษ์ และเขาก็จัดแจงสั่งทุกอย่าง เธอรู้สึกว่าบนโต๊ะอาหารมันเต็มไปหมดเลย เธอดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนมีราคาขนาดนี้ได้ยังไงกัน นี่เธอฟลุกหรือเปล่า ไม่นานคุณพงษ์ก็สั่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นิดๆมาให้กับเธอ และเธอก็ชอบมันมากๆ เธอไม่ได้ปฏิเสธเลยสักนิดเดียว เพราะตอนนี้เธอเริ่มหลงใหลในสิ่งที่เธอไม่เคยเจอ ทั้งอิ๋วและก็คุณพงษ์ นั่งดื่มด่ำในบรรยากาศในตอนนี้เกือบ2 ทุ่มแล้ว เสียงโทรศัพท์ของอิ๋วดัง และก็เป็นสามี ทักมาถามเธอว่าถึงบ้านหรือยัง เธอตอบว่าถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เพราะไม่อยากให้สามีคิดมากกับเรื่องนี้ เธอไม่ได้ตั้งใจปกปิดนะคะ แต่ว่าเธอเองก็มีเหตุผล เพราะมันไม่ได้เรื่องใหญ่หรือหนักหนาอะไรเลยที่เธอจะโกหกกับเรื่องนี้ แต่ก็ยอมรับ ว่าเธอเองเริ่มมีความสุขและสะดุด กับสิ่งที่เคยเจอในวันนี้ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอหลงไหล คุณพงษ์พูดคุยกับเธอทุกอย่างทำให้เธอรู้สึกหลงไหล และปลื้มกับใบหน้าของเขาทุกครั้ง คุณอิ๋ว คุณหน้าแดงแล้วนะครับ เมาหรือเปล่า อิ๋วหน้าแดงเหรอคะ ตรงไหนคะ เธอเอามือลูบใบหน้าของตัวเอง และพงษ์ก็เอามือลูบตาม ทำให้ตอนนี้ ใบหน้าที่ร้อนรุ่มของเธอ ถูกสัมผัส กับมือที่แข็งแรงของเขาที่ลูบไล้มา และดูเหมือนว่าพงษ์จะไม่ยอมปล่อยมือออก ทำให้อิ๋วเคลิบเคลิ้มและมองใบหน้าของหนุ่ม ที่เดิน มาใกล้ๆกับเธอ เขาลุกขึ้นและมานั่งข้างๆกับอิ๋วในทันที เธอไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเธอต้องการผู้ชายอย่างเขาในตอนนี้มากๆ มันอาจเป็นฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่มันเข้าไปสะสมในร่างกายของเธอเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอต้องการสิ่งที่เขากำลังจะมอบให้ นั่นก็คือ ความตื่นเต้นและความเร่าร้อนที่เขากำลังจะให้เธอสัมผัสด้วยตัวเอง หลังจากที่ทั้งคู่นั่งรถเพื่อกลับไปที่โรงแรมซึ่งเป็นคอนโดของคุณพงษ์เอง อิ๋วรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เธอไม่สนว่าเธอจะมีสามีแล้ว เธอสนแค่ว่าเธอต้องการเขาในตอนนี้ เพราะวุฒิสามีของเธอไม่ได้มอบความรู้สึกดีๆแบบนี้มาให้เธอเกือบ1 ปีเต็ม อิวเร่าร้อนกับคุณพงษ์มากๆ พงษ์ก็ดูเหมือนว่าจะชอบอิ๋วมากๆเช่นเดียวกัน ทั้งคู่เข้าขาและเข้าหากันด้วยความเสน่หา โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรมาทำให้ทั้งคู่หยุดเลย นับตั้งแต่คืนนี้เป็นคืนแรก มันก็จะมีวันต่อๆไป ต่อไปอิ๋วกับคุณพงษ์ก็นัดแนะกันออกมา ช่วงพักเที่ยง เธอมอบความรักและความต้องการให้กับเจ้านายคนนี้เป็นว่าเล่น เธอไม่สนใจแล้วว่าวุฒิจะจับได้หรือไม่ก็ตาม เพราะเธอต้องการจะอยู่กับพงษ์ไปตลอด คุณพงษ์คะ คุณพงษ์อย่าทิ้งอิ๋วไปนะคะ ผมจะทิ้งคุณได้ยังไงล่ะ คุณสวยและออดอ้อนเก่งขนาดนี้ คุณรู้ไหม คุณคือผู้หญิงคนแรกเลยนะ ที่ทำให้ผมติดใจได้ถึงเพียงนี้ เหรอคะ งั้น อิ๋วเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายหรือเปล่า ที่คุณพงษ์จะหยุดอยู่กับอิ๋ว แน่สิ ผมจะหยุดอยู่ที่คุณ ผมจะรอเวลาที่คุณ มีผมแค่คนเดียวนะ อิ๋วขอโทษนะคะ ที่อิ๋วมีสามีอยู่แล้ว แต่ก็ยังทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้ แต่อิ๋วสัญญากับคุณเลยนะว่าอิ๋วรักคุณแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ อิ๋วอยากเป็นของคุณแค่คนเดียว แต่คุณก็ยังอยู่กับสามีของคุณนี่ ผมจะมั่นใจได้ยังไง ว่าคุณกับเขาจะไม่ทำเหมือนที่ทำกับผม อิ๋วไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกค่ะ1 ปีเต็มๆที่เราสองคนอยู่ห่างกัน พี่วูดก็เอาแต่ไปไปมามาจนอิ๋วรู้สึกว่า อิ๋วต้องการคนแบบคุณนะคะคุณพงษ์ได้โปรดเถอะนะ ขอเวลาอิ๋วหน่อย ได้สิ ที่รักของผม ผมจะรอคุณนะ ในที่สุด อิ๋วก็ตัดสินใจไปบอกกับวุฒิว่าเธอต้องการที่จะหย่ากับเขา วุฒิสตันไปพักใหญ่ๆ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆภรรยาของเขาถึงอยากบอกเลิก และในที่สุดเธอก็บอกความจริงว่าเธอหมดรัก และก็มีใจให้กับผู้ชายคนอื่นแล้ว ทำให้ตอนนี้ วุฒิตัดสินใจที่จะถอยออกมา บ้านหลังนี้เขามอบให้เธอ และต่อไปนี้ เขาขอสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงอย่างเธออีก เพราะรู้สึกเสียเวลามาก และหมดรัก หมดอาลัยอาวรณ์เพราะความเจ็บปวดมันเข้ามาแทนที่หมดแล้ว อิ๋วกลับไปหาคุณพงษ์ แต่สุดท้ายเธอก็ได้รู้ความจริงว่าคุณพงษ์มีภรรยาอยู่แล้ว เธอรู้แบบนี้มันทำให้เธอร้องไห้ฟูมฟาย และพยายามที่จะติดต่อคุณพงษ์ ทำไมคุณพงษ์ทำแบบนี้คะ อิ๋วอุตส่าห์เลิกกับสามีเพื่อมาอยู่กับคุณ แต่ทำไมคุณไม่บอกว่าคุณมีเมียอยู่แล้ว ผมไม่เคยปิดบังคุณนะ ไม่เคยปิดบังแต่ว่าไม่เคยพูดเนี่ยนะคะ แล้วทำไมคุณถึงมายุ่งกับอิ๋วล่ะ ทั้งที่คุณมีเมียอยู่แล้ว และทำไมคุณมีสามีอยู่แล้ว คุณถึงมายุ่งกับผมล่ะอิ๋ว คุณเองก็ไม่ต่างจากผมหรอกนะ ผมก็คิดว่าคุณจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะเข้าใจ ว่าการที่เราสองคนทำแบบนี้มันก็แค่คั่นเวลา ในเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเท่านั้น แต่คุณก็เล่นใหญ่เอง คุณเลือกที่จะทิ้งสามีของคุณ ถึงต่อให้คุณมีผม คุณกับสามีก็ไม่ได้รักกันอยู่ดี เพราะคุณไม่เคยมีความจริงใจให้กับเขา อะไรนะคะ คุณต่อว่าอิ๋วแบบนี้ได้ยังไงกัน เพราะตั้งแต่มีคุณเข้ามา มันก็ทำให้อิ๋วเริ่มสับสน คุณมันเลวมากๆ ใช่ผมมันเลว แต่คุณเองก็ไม่ต่างหรอกนะ เพราะอย่างนั้น ถ้าคุณยอมรับข้อเสนอนี้ไม่ได้ ถ้าคุณยอมรับ ที่จะรู้ว่าผมมีครอบครัวอยู่แล้วไม่ได้ เราก็อยู่ห่างกันเถอะนะ คิดว่าฉันจะอยู่กับนายได้ไง เฒ่าหัวงู อิวพูดแบบนั้นจบแล้วก็ขอลาออกในทันที เธอรู้สึกเจ็บปวดกับบทเรียนครั้งใหญ่ครั้งนี้ เธอเลือกคนผิด แต่เธอก็โง่และผิดเอง ที่เป็นคนที่เลือกในสิ่งที่ตัวเองคว้ามาไม่ได้ และเธอก็ต้องรับกรรมต่อไป ส่วนวูด เขาก็ได้เจอกับรักครั้งใหม่ ที่น่าจะเป็นความรักจริงๆจากผู้หญิง ที่เขาคิดว่าดีกว่าภรรยาอย่างอิ๋วนั่นเอง